เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมห่างหายกันไปอุ้ยสักพักกันเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับในตอนนี้เราจะมาทำการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานั้น ทางผู้พัฒนาก็ได้เผยภาพนี้ ซึ่งก็จะเป็นเจ้า Super Sisiw Ultra Instinct หรือก็คือเจ้าลูกเจี๊ยบไซย่าพลังสุดโหดตัวขาวครับผม ก็อยู่ในช่วงของแม่การสร้างกันเลยนะ น่าจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็ประมาณ 6 วันที่แล้ว ได้เปิดเผยมาอีกภาพหนึ่ง นั่นก็คือนี่เลยอุ้ยเราจะเห็นค่าพลังของเจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้ ซึ่งก็อุ้ยโดดเด่นทางด้านพลังโจมตีแบบสุดๆไปเลยนะ ไม่รู้ว่าสถานะยังเป็นตามนี้หรือเปล่า ก็คือ Attack Power 90,000 นะผม HP 20,000 มีอัตรา Critical น่าจะ 80% หรือเปล่า ส่วน Defense แปลกๆนะ 660 เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งและนี่ก็จะเป็นข่าวสารคร่าวๆของเจ้าลูกเจี๊ยบไซย่า ซึ่งน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใครที่รู้เกี่ยวกับร่างนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม โอเคสำหรับในวันนี้ดูซิผู้เล่นอุ้ยก็ยังแบบว่าเฮ้ยเป็นพันอยู่นะถึงจะหายไปนาน เดี๋ยวเราก็จะมาทำการนี่ใช้ตัวไหนกันดี ก็เรียกได้ว่าตอนนี้พี่อัปเกรดทุกตัวจนครบหมดเรียบร้อย มาเล่นเจ้าลิงไก่ไซย่ากันดีกว่า แล้วก็ขอดูเพื่อนที่ออนไลน์อยู่อุ้ยเฮ้ยคนนี้ยังออนอยู่เพื่อน อุ้ยอีกคนนึงก็ออนไลน์มาเผื่อจะเจอเพื่อนเก่าไม่ได้เข้ามาสู้นาน ไม่รู้ว่ามีใครที่อัพไปจนถึงขั้นนี้หรือยัง เดี๋ยวต้องมาดูกันนะอู้นี่มัน อุ้ยเจ้าไก่แดงเลเวล19ลิงไก่ไซย่า4ปะทะเจ้าไก่แดงอุ้ยออร่าดำ ฮัลโหลสวัสดีเพื่อน นายจะมาให้ฉันเก็บเกรดใช่ไหมเอ่ย ตายซะเถอะ พลังหมัดรัว มองทันหรือเปล่า ไม่น่าทันเฮ้ยไม่งั้นหลบไปแล้ว เรียบร้อยครับผมตัวแรก เปลี่ยนด่านนะผม มาด่านลาวาที่ร้อนแรง เจอกับเจ้าไก่ดำครับผมอุ้ยเหมือนจะเก่งขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย ลิงไก่ไซย่า4ปะทะเจ้าไก่ดำ มีใครที่อัพมาจนถึงขั้น แม่เจ้าลิงไก่ไซย่าหรือยังเอ่ยอย่าหน้าอกที่ไม่เข้า330ขาชี้ <laughs> อุ้ยเลเวล 60,000 นะผม เรียกได้ว่าแทบไม่ได้เข้ามาดู ยังไม่ได้เก็บเลเวลเพิ่มเติม รออัปเดตใหม่เนี่ยแหละนะ หวังว่าจะมาเร็วๆนี้ โอ้โหเจ้าไก่ซามูไร เริ่มจะเก่งขึ้น ลิงไก่ไซย่า4ปะทะเจ้าไก่ซามูไรอุ้ยรู้สึกด่านจูราสสิกจะเปลี่ยนไปจริงด้วย มาลุยอย่าชงเชงชงเชงชงเชง ฟันมือฉันไม่เข้า ต้องอัปเกรดดาบใหม่แล้วนะเพื่อน ต่อไปก็บิ๊กเบนคิดถึงเจ้ารูฟี่เกียร์4แล้วก็เมื่อไหร่นี่จะมีเจ้าไก่รูฟี่ อีกเกียร์หนึ่งน่าจะมาหลังเจ้าลูกเจี๊ยบไซย่าตัวใหม่ครับผมโอ้ ระดับ S โอ้ยไก่รูฟี่ร่างใหญ่ปะทะตัวเล็กโอ้โห เลือกถูกคู่เหลือเกินโดนไปเพื่อน หมัดที่เหนียวแน่นตัวนี้มันอึดโอ้ยต้องสองทีครับผมโอ้โห เจอฮาคิต่อยล่วงครับผมตัวเป็นยางก็ไม่มีประโยชน์โอเค เย้ level up เล่นสลับอยู่2ตัวนี่แหละนะโอ้ยเจ้าไก่สายลุง ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ม่วงสายลุง สวัสดี นายพูดว่าอะไรนะเพื่อนเกตกำลังจะเต็มแล้วจ้า หน้าอกซัดแรงกระแทก เรียบร้อยเจ้าตัวที่น่าสงสารเจอพลังบอลของฉันไม่ เฮือ99999ตายไปซะเถอะไหนดูสิเจ้านกกระจอกเทศเราพอจะสู้ไหวหรือเปล่าเลเวลเท่าไหร่นะ251ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้านกกระจอกเทศ ดูสิไหวหรือไม่โอ้โหหมัดขี้51ล้าน27ต้องคิดที่เข้าโหดๆเตะเข้าไปโอ้ แรงๆสิเพื่อน เดี๋ยวก็พ่ายแพ้หรอกต้อง51ล้าน เกรดจะขึ้นหรือเปล่าสู้กับเจ้านกกระจอกเทศ เดี๋ยวมาดูกันอย่าโอ้โห ลอกขนอกไปก่อนนะ เกรดไม่ขึ้นนะผม เรามีลูกตาแบบน่าจะค่อนข้างเยอะแล้วนะในแพทหน้าอาจจะได้ใช้เมื่อไหร่จะเจอเจ้าลิงไก่ไซย่าสีชมพูหลังจากที่แบนแฮกเกอร์ไปเราก็แทบไม่ได้เจออีกเลยโอ้ยเจ้าไก่สายฟ้าสวัสดี ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่สายฟ้า ความมืดแผ่ขยายตายซะ ว้าว ลูกเตะ เวลาสู้กับเจ้าตัวนี้นี่โคตรเท่ครับผมแม่บรรยากาศมันจะมืดๆโอ้โห ซามูไรอีกแล้วล่ะลิงไก่ไซย่าสี่กับเจ้าไก่ซามูไรอู้หัวเราะหัวเราะ เดี๋ยวน่าจะโดนนานๆฉันจะมาที อย่าอุ้ยขอตบหน่อย อุ้ยไก่ซักผ้า นานๆเจอทีเหมือนกันลิงไก่ไซย่า กับไก่ซักผ้า มาซักผ้ากลางทะเลทรายทำอะไรอยู่อย่ามากวนฉันซักผ้านะไอ้หนู โดนเตะแป๊บเดียวยับไปต่อครับผม กับจำนวนคน 1,600 เจ้าไก่แผงคอสิงโตลิงไก่ไซย่าสี่กับเจ้าไก่อุ้ยแผงคอสิงโตนายช่วยไปเรียกเพื่อนมาหน่อยได้ไหมอยากจะเจอลิงไก่ไซย่าอย่า โอ้โห <laughs> ชิวเกินไปแล้วนะวันนี้มาลูฟี่กันใหม่ครับผมโอ้โห ไก่ซามูไรเจอแบบอย่างถี่ครับผมไก่ลูฟี่เกียร์สี่ปะทะเจ้าไก่ซามูไร I love you โดนไปเพื่อนมัดจ้องเจงจ้องเจง โอ้โหไก่ดำธรรมดาสวัสดี ฮัลโหล อุ้ยคราวนี้นี่เตรียมตัวอย่างนานนะผม มามัดลัวกลับมาเป็นลิงไก่ไซย่าเหมือนเดิมโอ้ยไก่สิงโตอีกแล้วเพื่อนลิงไก่ไซย่าปะทะไก่สีน้ำตาลอย่าร้องไปเลยว้าวนายนี่แรงสูงสุดๆแน่นอนอยู่แล้วเพื่อน มาแหลงทองแดงจะมาสู้อย่างนั้นเหรอต้องไปฝึกมาอีกเป็นแบบหมื่นๆครั้ง <laughs> ผู้ต่อสู้คนถัดไปมาได้ครับผมโอ้เจ้าเอเลี่ยนลิงไก่ไซย่าสี่กับไก่เอเลี่ยนวันซิโลสวัสดีจ้าอุ้ย I love you ฉันคือธานอส <laughs> เกี่ยวอะไรวะเนี่ยอย่า เลียอกไปเลยอย่า ชาร์จพลัง นายโชคดีมากเลยเพื่อนเจอพลังของฉันอย่า ว้าวโดนซะ เพื่อ ตายไปซะเถอะดูสิ level up 60,000 เราเคยลองใช้เจ้าตัวนี้นี่ไปสู้เจ้ามังกรหรือยังจำไม่ค่อยได้ครับผมเลเวล9ใช่ไหมหูยลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้ามังกร คราวนี้เราพลังขั้นสุดยอด ไป เล่นแบบไม่จด ไม่ตายครับผม เขียวเหลืองใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ มาตายซะเฮือ ตาหลุดโอ้โหได้มาก่อนหนึ่งดวงดูซิจะไปได้ขนาดไหน ใครที่มีเจ้าตัวนี้พลังขั้นสุดเดี๋ยวมาดูกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดนเอ้ย เลเวล2ก็ต้อง ประมาณ2ครั้ง ปึ๊บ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 ยังง่ายอยู่เพื่อนเออควักตามันออกอีชิวๆบวก2ดูสิเหลืองอย่างนั้นเหรอปึ๊บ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 เหลือง จ้า คราวนี้วิ มีโอกาส2ทีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแล้วก็เหลืองแดง อุ้ยปึ๊บอุ้ย เรียบร้อย <laughs> ความจำสั้นโอ้โหไปกดอันล่างก่อนต้องกดอันบน อย่า นอนน้อยเหรอเพื่อนสงสัยจะเป็นแบบนั้นเสียไปเลย3ดวงตาเอ้ยทุกคนคิดว่าเจ้าลูกเจี๊ยบตัวใหม่นี่จะให้เราอัปเกรดทางนี้หรือเปล่าเอ่ย ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะศึกครั้งสุดท้ายก่อนจบละกันโอ้โหปิดฉากด้วยเจ้าหุ่นยนต์ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่หุ่นยนต์ ลุย โอ้โหซัดหน้าทีเดียว ยังไม่มีใครมาล้มเจ้าไก่ของเราได้เลยนะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในวันนี้ก็เรียกได้ว่ามาเล่นเกมไก่ชนให้ได้หายคิดถึง แล้วก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆ เดี๋ยวในคราวหน้าถ้ามีอัปเดตใหม่มาเลยนี่ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาเล่นให้ดูกันต่อด้วยนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ